สวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮามาสู่พี่สู่น้องเฮากินจ้า มื้อนี้หลานพ่อแลสิอ่อมน้องวัวนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งว่าหลานพ่อแลสิใส่หยังแน่จ้า นี่นะจ๊ะเนาะน้องวัว หลานพ่อแลต้มไปแล้วจ้าที่หลานพ่อแลลงคลิปต้มให้เบิ่งและจ้าเห็นบ่ หลานพ่อแลหั่นไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ แล้วก็พริกจ้า พริกแห้งนะจ๊ะเนาะหลานพ่อแลตำใส่กับ หอมแดงจ้า ผักจ้ะ หลานพ่อแลใส่ ผักชีลาวนะจ๊ะเนาะ ผักอีเลิศจ้ะใบชะพูจ้ะ แล้วก็ผักกาดขาวจ้ะ ก็สิมีโหระพานะจ๊ะเนาะต้นหอมจ้ะ แล้วก็บักเขือจ้ะคนบักเขือนั่นบักเขือนะจ๊ะเนาะ บักเขือหลานพ่อแลไอ้ หั่นใส่น้ำเกลือไว้แล้วนะจ๊ะเนาะบ่ให้มันดำจ้ะ เห็นบ่ นี่ละจ้ะ แล้วก็สิมีน้ำปลาผงชูรสปลาแดกนะจ๊ะเนาะข้าวคั่วจ้ะ อ่อมก็ขาดบ่ได้เลยเนาะจ๊ะเนาะข้าวคั่วจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการปรุงกันเลยนะจ๊ะเนาะว่าหลานพ่อแลสิปรุงจั่งใดจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะเนาะ น้องวัวจ้ะใส่หม้อลงไปเลยนะจ๊ะเนาะ น้องวัวที่เราหั่นไว้แล้วจ้ะเทลงไปเลย หลานพ่อแลเฮ็ดหม้อใหญ่นะจ๊ะเนาะ ใส่น้องวัว ลูกโดดจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ พริกกับหอมที่เราตำไว้นะจ๊ะเนาะ มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายแล้วแต่เลยจ้ะหลานพ่อแลก็สิมักเผ็ดแน่นะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไป ใส่เบิดเลยจ้ะ หลานพ่อแลก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะจ๊ะเนาะนี่ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยจ้ะ นี่ข้าวคั่วนะจ๊ะเนาะ ตามด้วยนะจ๊ะเนาะอาหารอีสานเฮาขาดบ่ได้เลยนะจ๊ะเนาะปลาแดกจ้ะแกงอ่อม เบิ่งกระปุกปลาแดกหลานพ่อแลนะจ๊ะเนาะ พี่เห็นบ่ของแท้เลยจ้ะ นี่จ้ะหลานพ่อแลใส่ลงไป คือเก่าคือเดิมจ้ะสายนัวขาดบ่ได้นะจ๊ะเนาะผงชูรสจ้ะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะเด้อหลานพ่อแลกินหลานพ่อแลก็ใส่นะจ๊ะเนาะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่จ้ะ น้ำปลาจ้ะ เดี๋ยวที่นี่เฮาก็เอาไปคั่วนะจ๊ะเนาะ เอาไปคั่วจ้ะที่นี่ หลานพ่อแลมาตั้งไฟแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวหลานพ่อแลกะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวเฮามาคั่วกันเลยแบบที่นี่ คนเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะคั่วให้มันหอมก่อนนะจ๊ะเนาะคั่วให้ข้าวคั่วมันไหม้หม้อให้มันหอมก่อนจ้ะ เฮายังค่อยเอาน้ำมาใส่แล้วค่อยเติมผักเข้าไปจ้ะ เดี๋ยวหลานพ่อแลเพิ่มแก๊สก่อนนะจ๊ะเนาะ คั่วไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ หอม หอมข้าวคั่วหอมปลาแดกนะจ๊ะ เมนูอีสานเฮาแท้ๆเลยจ้ะหากินยากจ้ะน้องวัวนะจ๊ะเนาะ อ่อมน้องวัวจ้ะ เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลสิบ่ตัดคลิปเด้อจ้ะหลานพ่อแลสิให้เบิ่งไปยาวๆเลยเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดอยากเว้าอยากจานำหลานพ่อแลก็เข้าไปเพิ่มเป็นหมู่ใน Facebook ได้เด้อจ้ะ ชื่อก็คือชื่อช่องล่ะจ้ะสาวอีสานหลานพ่อแลนะจ๊ะเนาะกดเพิ่มเข้าไปเป็นหมู่ได้จ้ะ หลานพ่อแลใส่ลูกโดดหลายนะจ๊ะเนาะเห็นบ่ หอม หอมข้าวคั่วนะจ๊ะเนาะ หอมขึ้นมาแล้วจ้ะ มื้อนี้หลานพ่อแลเฮ็ดหม้อใหญ่นะจ๊ะเนาะ ต้องให้มันเป็นเหลืองๆนำข้างหม้อนะจ๊ะเนาะ ให้มันไหม้ข้างหม้อก่อนจ้ะ มันจั่งค่อยหอมเนาะจ้ะ เห็นบ่ เริ่มน้ำแห้งแล้วนะจ๊ะเนาะ เราต้องคนจ้ะ บ่คนมันจะติดหม้อ ให้มันเป็นไหม้ข้างหม้อขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งหอม เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มสิได้ละ อยากให้พี่น้องเขาได้กินเนาะจ้ะเนาะ หอมขนาดเลย หอมข้าวคั่ว หอมปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหลานพ่อแลสิเอาบักเขือใส่จ้ะ ได้ที่แล้วหลานพ่อแลสิเอาบักเขือใส่เนาะจ้ะเนาะ บักเขือลงไปคั่วนำจ้ะ ใส่ลงไปเลย เห็นบ่จ้า หลานพ่อแลปาดแช่น้ำเกลือไว้บ่ดำเลยนะจ๊ะเนาะ ขาวเป็นตากินจ้ะ มาที่นี่หลานพ่อแลก็สิเอาน้ำใส่จ้ะ น้ำใส่ลงไปเลยนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลเอาน้ำใส่อีกนะจ๊ะเนาะเพื่อใส่ผักน้ำจ้ะ มื้อนี้หลานพ่อแลใส่ผักหลายนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลมากินผักกาดขาวเปื่อยๆนะจ๊ะเนาะหลานพ่อแลก็สิไปเอาผักกาดขาวมาใส่จ้ะ ส่วนผักชี โหระพาแล้วก็ใบชะพลูนะจ๊ะเนาะใบผักอีเลิศหลานพ่อแลสิใส่สุดท้ายจ้ะ แต่ผักกาดขาวหลานพ่อแลมากินเปื่อยๆนะจ๊ะเนาะหลานพ่อแลก็สิใส่ก่อนจ้ะ เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะเดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวหลานพ่อแลสิเอาฝามาปิดไว้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวหลานพ่อแลสิ เอาผักมาใส่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะ หลานพ่อแลต้มไว้ประมาณ15นาทีนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเบิ่งกันจ้ะเดี๋ยวเรามาซิมกันเนาะจ้ะเนาะที่นี่ซิมรสชาติกันจ้ะ เดือดแล้วจ้ะเห็นบ่ นี่เห็นบ่กดลงรวงลงรวงแล้ว มะเขือสุกแล้วจ้ะ มะเขือเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาซิมรสชาติกันนะจ๊ะเนาะที่นี่ พอดีเป๊ะเลยจ้ะแซ่บจ้ะ ที่นี่ร้านพอแรกก็สิเอาอัน ผักอีเลิศกับผักซี่นะจ๊ะเนาะใส่ลงไปจ้ะ แล้วก็โหระพาต้นหอมนะจ๊ะเนาะใส่ลงไปเลย หอมขนาดได้จ้ะที่นี่ หอมผักอีเลิศ เห็นบ่ที่นี่นี่ เห็นบ่จ้าหน้าตา แกงอ่อมนะจ๊ะเนาะอ่อมน้องวัวจ้ะ หลานพ่อแลยับให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ หอมขนาดเลย เป็นไงจ้ะตาแซ่บบ่ นี่เดี๋ยวหลานพ่อแลก็สิปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลตักให้เบิ่ง นี่จ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะแฟนคลับหลานพ่อแลทั้งเก่าและใหม่นะจ๊ะเนาะทุกผู้ทุกคนเลยจ้ะ มากินอ่อมน้องวัวนำกันนะจ๊ะเนาะมื้อนี้หลานพ่อแลเฮ็ดหม้อบักใหญ่เลยจ้ะ เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเฮากินเนาะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ หลานพ่อแลก็สิปิดแก๊สแล้วจ้ะไปจ้าเดี๋ยวเฮาไปกินกันนะจ๊ะเนาะ